สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะยายเทพก็จะอันนี้เข้าเรื่องเลยนะคะ <laughs> บ้านยายเทพตาเทพ channel เนาะค่ะก็จะมาทำ ตัวหนอนนะคะตัวหนอนที่ติด กระโปรงด้านหลังเนาะค่ะ ที่กันขาดเนาะที่กันขาดตรงผ่าหลังของกระโปรงนะคะพี่น้อง ที่ทำให้ลูกค้าของเราติดอกติดใจก็คือจุดนี้นะคะที่ทำกันมาตั้งหลายสิบปีเนาะค่ะก็ตรงจุดนี้แหละที่เป็นจุด อีกจุดหนึ่งที่สำคัญทำให้ลูกค้าเรา พึงพอใจในงานของเราเนาะค่ะ เราก็เตรียมผ้าเนาะค่ะเศษผ้าที่เหลือจากทำส่วนต่างๆเนาะค่ะเราใช้ไม่เยอะ เราก็จะใช้ส่วนที่เหลือเนาะค่ะจากการ ทำขอบไปเนาะค่ะทำขอบไปเราก็ มาตัดเป็นแนวเฉลียงเนาะค่ะแนวเฉลียงเฉลียงให้สุดเลยนะคะเฉลียงเขาเรียกอะไร ตัดตามแนวผ้าเฉลียงเนาะค่ะพับจาก มุม เขาเรียกอะไรนะลายผ้าเนาะค่ะแนวตรงแล้วก็พับขึ้นมาให้เฉลียงเต็มพื้นที่เลยเนาะ เราก็มาเย็บด้วย ตีนผีอ่อนๆนะคะหรือว่าขีดแก่ๆแต่ไม่ถึงกระเบียดนะคะกระเบียดจะอ้วนไปเนาะจะใหญ่ไปจะไม่สวย เย็บเล็กก็ไม่ต้องเย็บเล็กมากเดี๋ยวกลับไม่ออกนะคะพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็เจียนให้ พอสวยงามนะคะพอสวยงาม เจียนให้เหลือประมาณ พอกับเท่าๆกับทางที่เราสันทบผ้าเนาะ ตีนผีอ่อนๆนะคะ ยายเทพอาจจะ ถ่ายทำด้วยการตั้งกล้องที่ <laughs> ทุลักทุเลไปหน่อยนึงเนาะจ้ะเสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้เข็มตัวใหญ่หน่อยนะคะยายเทพใช้เข็มนี่ถนัดมากแล้วก็อยู่ใกล้มือด้วยเนาะ บางคนอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้เนาะในการกลับ ไส้ไก่ออกมาเนาะเราเย็บเป็นไส้ไก่ นะคะก็ร้อยได้ อาจจะเหลือได้ไว้ในตัวหรืออาจจะเป็นได้ส่วนอื่น มาช่วยก็ได้เนาะแล้วแต่ถนัดนะคะทุกคนยายเทพใช้ได้ในตัวนะคะที่ เย็บเสร็จแล้วก็โยงให้เขาเหลือพอประมาณเนาะค่ะพอประมาณสักคืบหนึ่งก็ได้ 4-5 นิ้วก็ได้เนาะค่ะเราไม่ต้องตัดสุด ค่ะเราก็ย้ำไว้นิดนึงแล้วค่อยดึงออกมาเนาะค่ะถ้าเราไม่ย้ำมันจะทำให้ เวลาเรากลับแบบเนี้ยมันจะทำให้ ริมผ้าที่เราไม่ย้ำมันจะได้จะกระทุ้งไปด้วยเนาะมันจะตึงเกินไป นะคะเราก็สอดมาแบบนี้เนาะวิธีกับไส้ไก่ทำตัวหนอนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆดันนะคะให้ปลายผ้าเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนค่อยดึงนะคะตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วง มุมเขาก็จะเข้าฝืดหน่อยเราก็ควรระวังนะคะ เราก็ดึงได้ดึงถลกผ้ามาเนาะก็จะหลุดหน่อย เขาก็จะไหลลื่นไปเองผ้าถ้าเป็นแนวเฉลียงได้ที่เขาจะกลับง่ายเนาะค่ะ เขาจะกลับง่ายแต่ถ้าเป็นผ้าแนวไม่ได้ที่มันจะฝืดๆเหนืดๆแล้วก็ ทำให้มันบิดๆเบี้ยวๆเนาะมันจะไม่สวย เนี่ยค่ะเขาก็จะไหลเข้าไปแบบนี้เนาะค่ะ วิธีกลับไส้ไก่เนาะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนสุดเลยนะคะ พอเรากลับออกมาได้ที่แล้วทีนี้เราก็จัดระเบียบสักหน่อยเนาะค่ะกลึงๆใช้มือกลึงๆเขาก็จะเข้าที่ ด้วย วิธีการทำเราก็จะใช้กึ่งกลางของไส้ไก่เนาะค่ะเราจะทำเป็น2แสกก็ได้เลข8ก็ได้หรือจะทำเป็น3แสกก็ได้นะคะคำว่า3แสก2แสกคืออะไรก็คือวงกลมหรือว่าตัวที่เราจะม้วนนะคะม้วนให้เป็นรูปต่างๆเนาะ นี่เราก็เกลี่ยๆให้เขาสวยงามสักนิดนึงนะคะ เราก็เตรียมด้ายกับเข็มไว้เลยนะคะ ด้ายก็ใช้ สีดำตามที่ ตัวผ้าเนาะถ้าสีอย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่นเนาะค่ะสีอื่น ใช้กึ่งกลางนะคะกึ่งกลางของไส้ไก่เพราะเรากะมาพอดีเนาะ <laughs> พอดีก็จะมีเหลือนิดหน่อยพอดียังไงเหลือนิดหน่อยนะคะพอดีจับเนาะค่ะ ก็ต้องมีเหลือบ้างเผื่อเอาไว้จับ เราก็จะเอาไขว้กันเนาะ ให้ได้รูปทรงพอประมาณนะคะ ก็จัดระเบียบให้ดีๆหน่อย ก็ใช้ด้ายจิกเอาไว้นะคะเริ่มต้นจาก แทงขึ้นจากข้างล่างนะคะข้างล่างส่วนที่เราจะไม่ได้โชว์นะคะ ให้เขาอยู่สักทีสองทีก่อน ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้อีกด้านหนึ่งนะคะใช้ไก่อีกด้านหนึ่ง ตลบลงมาเนาะค่ะ ให้เขาได้ส่วนนะคะ ก็ใช้ให้ วงกลมเขาเท่าๆกันเนาะค่ะวงกลมวงรีก็ได้ทั้งนั้นเนาะจ้ะ แล้วแต่เราจะจัดระเบียบเอาเราชอบทรงแบบไหนเราก็จัดเอานะคะ แต่จะทำวงใหญ่เกินไปเนาะเอาวงพอดีพอดีสวย ใหญ่เกินไปมันจะทำให้ ดูเทอะทะเนาะค่ะดูไม่สวย ค่ะแล้วก็เอาด้ายจิกเอาไว้ เข็มยายเทพก็ใช้งานคุ้มมากเลยนะคะ ค่ะเราเสร็จข้างหนึ่งแล้วทีนี้เราก็มา เตรียมทำอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จับขดเข้าไปเลยนะคะก็ทำเหมือนเมื่อกี้เนาะค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะได้ออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้แหละที่ทำให้ลูกค้าชอบนะคะว่า ทุกทีเขาไปที่อื่นเขาจะทำให้แบบง่ายๆบางทีก็ย้ำด้วยจักรเอาบางทีก็เป็น อินทนูมัน ตั้งแต่สมัยที่ว่ายายเทพไปเรียนแรกๆเนาะเขาจะใช้อินทนู ทีนี้มันก็เขาบอกว่าเชยว่าสันว่าลูกค้าว่าเนาะค่ะ ทีนี้พอเรามาพลิกแพลงทำแบบนี้เนาะมันทำให้ลูกค้าติดใจเนาะค่ะลูกค้า ชอบใจ เราก็เลยทำมาเรื่อยๆเนาะค่ะพักหลังก็ทำแต่แบบนี้เนาะเราก็จิกเหมือนเดิมนะคะจิกจนกว่าจะอยู่เนาะ2 รอบ 3 รอบก็ว่ากันไป ค่ะ2 รอบ 3 รอบก็ว่ากันไป สัก ให้เขาแน่นหนาหน่อย ค่ะแล้วก็ จัดระเบียบให้สวยงามนะคะจัดระเบียบให้สวยงามเราจะใช้ด้ายกลึงๆไว้สักนิดนึงก็ได้นะระหว่าง2 วง นะคะก็จะ สักนิดนึงนะคะให้เขากลึงติดกันนะคะเขาจะได้ไม่โยเยเนาะค่ะเขาจะได้ไม่โยเย ค่ะหลังจากที่เรากลึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะผูกด้ายนิดนึงก็ได้หรือไม่ผูกก็สอด ให้ ไปในแนว ไกลๆหน่อยก็ได้เนาะค่ะแล้วก็ตัดได้ให้เรียบร้อย ตัดปมส่วนที่เหลือเนาะค่ะของไส้ไก่ให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ให้ออกมาสวยงามเนาะจ้ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ เล็มให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ จุดไหนจุดไหนก็เป็นจุดที่ลูกค้าพึงพอใจเนาะค่ะเราก็ เลยต้องทำให้สวยแล้วก็ละเอียดเนาะค่ะให้สวยงาม สีก็จะดำมันก็จะทำให้ ดูยากหรือว่าเย็บไอ้นี่หน่อยเนาะค่ะ <laughs> คนเย็บก็เพ่งเล็งเนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็ เอามารีดเนาะฉีดน้ำ สักเล็กน้อยให้พอชุ่มฉ่ำแล้วก็รีดด้านในก่อนนะคะด้านในหมายความว่าตรง ฝั่งที่เรา เป็นปมของผ้านะคะเป็นปมของไส้ไก่แล้วก็เป็น ปมของสอดของด้ายที่เราเริ่มต้นนะคะ ที่มันไม่สวยนั่นแหละ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปประกบกับตัวกระโปรงนะคะ เรารีดให้เรียบร้อยก่อนให้ได้อันนี้ก่อนนะใช้ปลายเตารีดแบบกดๆนิดนึงนะจ๊ะ กดๆนิดนึงให้เขาได้รูปทรงสวยงามนะคะ เรารีดด้านในเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปรีด ด้านนอกนะคะ ด้านนอกเราจะไม่รีดเยอะ เราเน้นด้านใน เพราะว่าด้านในมันจะไปประกบกับตัวกระโปรง มันจะ ให้เขาอยู่ตัวในด้านในเลย เพราะว่าเราระวังด้านนอกเดี๋ยวมันขึ้นเงาเนาะ ได้สีดำ ผ้าสีดำกับเตารีดนะคะ มันมักจะขึ้นเงา เพราะฉะนั้นเราจะรีดด้านในให้อยู่หมัดก่อนเนาะค่ะ ให้เขาเรียบสวยก่อนแล้วเราค่อยไปต่อด้วยด้านนอกเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าด้านในขึ้นเงาก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเรารีดด้านในสวยแล้วด้านนอกก็เราก็ไม่ต้องรีดเยอะนะคะ แค่ ทับนิดนึงก็พอนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการทำตัวหนอนติดกันขาดนะคะ ตัวหนอนติดกันขาดก็จะประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะทุกคนนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เรา ใช้สีดำผ้าดำมันก็เลยจะดูมืดเนาะค่ะ เวลาเย็บก็จะเย็บลำบากหน่อย <laughs> ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มากะตัวกระโปรงนะคะ กระโปรงเราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ตรงผ่าขาดเนาะค่ะ เราก็ใช้ชอล์กขีดเอาไว้ตรงตำแหน่งที่เราจะติด เราก็ใช้ตรง ตัว ตรงกลางเนาะค่ะ ของตัวกันขาดเนี่ยให้อยู่ตรงกึ่งกลางของ เขาเรียกอะไรนะ ตะเข็บเย็บเนาะค่ะ ให้อยู่กลางๆ ให้อยู่กึ่งกลางเลย ส่วนสองปีกสองข้างนั้นก็ให้เท่าๆกันนะคะ ไม่เอียงบนเอียงล่างเนาะค่ะ เราก็ใช้เข็มปักไว้ก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเย็บวนนะคะ จะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนก็ได้แล้ว แต่เราถนัดเนาะค่ะ เราก็ค่อยๆวนไปตามรูปวงของไส้ไก่ หรือว่าตัวกันขาดที่เราสำเร็จแล้วเนาะค่ะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆขยับ ยกตีนผีให้เรียบร้อยแล้วค่อยดันเนาะ มันก็จะง่าย อันนี้ก็จะเย็บด้วยความถ่ายด้วย <laughs> ไม่มีใครช่วยถ่ายเนาะ ก็อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งสีดำด้วยเนาะจ้ะ แล้วก็ เอาเป็นว่าวนไปตามวง ที่ยายเทพขดไว้เมื่อกี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะลงตัวของเขาเอง ค่อยๆวน ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนวงล้อไปนะคะ อย่างกับออกฉลากเนาะหมุนวงล้อว่าซั่นก็วงล้อจักรเนาะค่ะ ลูกค้าบางคนถามว่าทำไมเย็บวนได้โค้งสวยจังก็เนี่ยค่ะเราก็ค่อยๆยกตีนผีไปก้าวไปก้าวสองก้าวเราก็ยกตีนผีแล้วเราก็หมุนเนาะค่ะ มันก็จะออกมาแล้วสวยงาม ไม่ดันไปทางใดทางหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเราค่อยๆยกค่อยๆค่อยๆเย็บไปเนาะ ค่ะ ใจเย็นนิดนึงแต่งานออกมาสวยค่ะเป็นที่พอใจของลูกค้านะคะ ก็อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัย นะคะเราก็ วนไปตามรูปทรงของวงกลมนะคะ เขาพาโค้งก็โค้งเขาพา เว้าก็เว้าไปตามส่วนเลยเนาะจ้ะ ทั้ง3วงเลยนะคะทั้ง3วงเลย วนไปพอถึงจุด สุดท้ายเนาะค่ะที่เราถึง ตอนจุดเริ่มต้นเราก็ เย็บไปให้ไกลๆหน่อยเนาะค่ะเพื่อเขาจะได้สานกัน เราไม่ต้องย้ำก็ได้เนาะค่ะแต่ขอให้เกยกันให้ไกลๆหน่อยมันก็จะทำให้แน่นหนาได้เนาะค่ะ จุดนี้แหละที่ลูกค้าติดใจเนาะค่ะเพราะว่าก็เป็นจุดโชว์อีกจุดหนึ่งนะคะตัวกระโปรงบางคนบอกว่ามันอยู่ข้างหลังไม่จำเป็นมันไม่ใช่นะคะบางคนจะมองเขามองข้างหลังด้วยนะคะ <laughs> มองกระโปรงเขาก็จะถามว่า อุ้ยไปทำที่ไหนสวยจังอะไรอย่างเงี้ยตัดร้านไหน อะไรแบบนี้เนาะจ๊ะเดี๋ยวเขาก็บอกต่อกันเดี๋ยวเราก็มีลูกค้านะคะ <coughs> ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเอามาฝากกันเนาะ กระโปรงแต่ละตัวก็จะมีรายละเอียดไม่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ละตัวก็จะใช้เวลา เพราะว่ามันเป็นงานหน้าร้านเนาะมันก็ ทีละจุดก็จะมีความสำคัญหมดเลยเนาะค่ะเสื้อก็เหมือนกัน ส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนอกส่วนเอวอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีแบบเยอะแยะมากเลย เวลาถ่ายทำก็อาจจะรายละเอียดเยอะไปบางครั้งก็ไม่ได้เลยเนาะค่ะไม่ถ่าย <laughs> ไม่สำเร็จก็มีเนาะค่ะ อันไหนที่พอถ่ายได้ก็ถ่ายเนาะ เผื่อจะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆเราเนาะค่ะ บางคนก็อยากทำแต่ทำไม่เป็นเนาะบางคนที่ ทำไม่เป็นแต่ก็ไม่ได้คิดจะทำก็ ขอบคุณเนาะที่แวะมาส่งกำลังใจเนาะค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ